เอาละครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเรื่องประชาธิปไตยดีนะครับ เราก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า ประชาธิปไตยนี้มันคือแผนการของอิบลิสนะครับ คือจะนำพามนุษย์ทุกคนเนี่ยลงสู่ไฟนรกไปพร้อมกับมันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ชัดแจ้งแล้วนะครับ ระบอบประชาธิปไตยนี้นะครับ มันคือ The Democracy หมายถึงการสาธิตของคนบ้าอย่างแท้จริงนะครับ ปากเขามีหน้าที่กินข้าว ไม่ใช่มีหน้าที่กำหนดกฎหมายนะครับ กำหนดกฎหมายเนี่ยเป็นพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งนู้น วางปากเป็นพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งนะครับ ดังนั้นนี่ ยิ่งสมัยก่อนนี่เขารู้แล้วนะครับ เขาจะเอากฎหมายตามเขา ผู้ปฏิเสธศรัทธาในพระผู้สร้างนั้นนะครับ ไปวางปากเป็นพระผู้สร้างกับก็ชี้นิ้วอยู่บนฟ้าเลยนะครับ เป็นพระผู้สร้างกับปากมึง Democracy ไม่ใช่ Democracy นะครับ Democracy นะครับ เป็นการแสดงสาธิตของคนบ้านะครับ ดังนั้นการแสดงของคนบ้านี้ สวรรค์ก็เป็นที่ต้องห้ามนะครับ เมื่อตายไปลงนรกกันหมดเลยนะครับ เห็นรั้วไหมครับ รั้วป้องกันไม่ให้ขึ้นสวรรค์นะครับ รั้วลวดหนามอย่างดีเลยนะครับ มันจะให้ประชาชนทุกคนบนหน้าแผ่นดินเนี่ยทั้งโลกเลยให้ลงสู่ไฟนรกกันหมดเลยนะครับ Democracy ไม่ใช่ Democracy นี่แหละครับ เจอพระผู้อภิบาลแล้ว สวรรค์ก็เลยเป็นที่ต้องห้ามอย่างชัดแจ้งนะครับ ดังนั้น เราควรที่จะนิรโทษต่อปากนะครับ วางปากเป็นพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งอย่างชัดแจ้งเลยนะครับ ยิ่งโหวตเพื่อไปเลือกตั้ง โหวตกฎหมายเองจากปากเขาไม่มีหลักฐานนะครับ วางปากเป็นพระเจ้านะครับ สวรรค์ก็เลยเป็นที่ต้องห้ามอย่างชัดแจ้งนะครับ เป็นแผนการของอิบลิสมานานแล้วนะครับ เรื่องนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ